โอ้ พามาชมบรรยากาศของ -8 องศาวันนี้ <laughs> -8 องศานะเนี่ย โอ้ เดินออกมาข้างนอกนี่ โอ้ my god หน้าตาคางเย็นหมด <laughs> อะไรจะหนาวขนาดนี้ -8 องศา โอ้ เดินออกมาแป๊บเดียวนี่ โอ้ ถ้าไม่มีเสื้อ ตายแน่เลย ถนนหนทาง มีแต่หิมะ โอ้ ดูสิ เนี่ย -8 องศาวันนี้ โอ้ หนาวสุด หนาวแต๊ๆ <laughs> นี่ 11 โมงนะเนี่ย พอ 11 โมง ยังมืดตึ๊ดตื๋อเลยเนี่ย เนี่ย สว่างได้ประมาณนี้แหละ <laughs> ดูท้องฟ้าดิ โอ้ 11 โมงมีพระจันทร์เว้ย 11 โมงเมื่อวันนะ บ่ใจ้เมื่อคืนนะเนี่ย หันดวงจันทร์วะเนี่ย ดวงจันทร์ หันต๋อนก๋างวัน เออ งงเต๊กเว้ย นี่ 11 โมงเมื่อวันนะเนี่ย